ตัวตัวใหม่ที่มาเนี่ยมันเป็นตัวขวด สิบห้า บาทไหมใช่ ขวด ยี่สิบ บาทเนี่ยมันมีตลาดของมันไหมมันมีตลาดของมัน เพราะว่ามีคนที่กินแบบ ดื่มเป็นประจำและต้องการตรงเนี้ยมันเพิ่มอีก ห้า บาทเนี่ยมันได้เต็มที่เลย อันนี้คนก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่ แต่กลุ่มหนึ่งที่กลุ่มใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มที่กลัว สิบห้า บาทเข้ามา ซึ่งผมเรียนเลยว่ากลุ่มนี้เนี่ยที่เรา track มาเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยรุ่นการใช้จ่ายบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกอยากจะใช้น้อยลงที่ สิบห้า บาท แต่ขณะเดียวกันเนี่ย consumption เขาถี่ขึ้น คือวันหนึ่งเนี่ยแทนที่จะดื่มครั้งเดียวคราวนี้ก็ดื่มสองครั้งสามครั้งเราก็จะเห็น consumption ที่ถี่ขึ้น นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้บริโภคได้หาจากโออิชิเนี่ยคือต้องการไซส์นี้ด้วย เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีทางเลือก เขาต้องการไซส์นี้มาเพื่อเป็นทางเลือกของเขา เขาจะได้มีไซส์ทั้ง สิบห้า ทั้ง ยี่สิบ บาท แล้วแต่ occasion ความต้องการกระหายของเขาครับ